สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่พยนต์อีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่จะมารีวิวเป็น Honda Jazz นะคะ 1.5 V Plus นะคะปี 2018 คันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง 83,000 โลนะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 510,000 บาท คันนี้นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละนะคะ 9,000 บาทต่อเดือนนะคะบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะรถนะคันนี้นะได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นไปเลย 2.79 นะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังสนใจนะตามหา Honda Jazz อยู่นะคะก็เดี๋ยวรับชมคลิปนี้กันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Honda Jazz GK นะคะเป็นตัวสีเทาดำสีเดิมแท้โรงงานนะคะบอดี้เดิมโรงงานทั้งหมดเลย รับประกันโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่เคยพลิกคว่ำนะคะไม่เคยชนหนักกับสีกอไม้ตัดแต่งมาแน่นอนค่ะนะคะคันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะกระจังหน้าเป็นรังผึ้งค่ะนะคะ พร้อมโลโก้สัญลักษณ์นะคะ Honda เป็นโครเมียมแท้ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะคะ ป้ายทะเบียน 7กไก่ลลิง 5997 นะคะใครชอบรถคันนี้นะคะก็รบกวนแคปมาทักมาโทรมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ คันนี้นะคะได้ไฟ Daytime Running Light ด้านล่างถึง 4 จุดด้วยกันนะเป็นไฟ LED นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะพร้อมยางปี 2018 ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่แก้มมองข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คันนี้นะคะก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะฟิล์มเนี่ยประมาณ 60 นะคะ60 รอบคันเลยค่อนข้าง private นะคะแต่มองด้านในเนี่ยไม่มืดจนเกินไปเลยนะกำลังดีเลยค่ะ คิ้วคมคิ้วกันศาสตร์นะคะคิ้วกันศาสตร์ได้ทั้ง 4 บานเลยคันนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้นะคะภายในค่อนข้างสวยเลยนะเพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้นะคะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยนะหุ้มหนังนะคะสีดำนะมี multifunction นะพร้อมนะคะเครื่องเล่นเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะแอปพลิเคชันต่างๆก็ใช้งานได้เลยที่หน้าจอตัวนี้นะคะพร้อมเป็นแอร์ระบบออโต้นะแอร์ระบบออโต้นะคะแล้วก็ได้นี้เลยนะคะ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายค่ะนะคะ สวยงามเลยนะคันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมโรงงานนะเดินด้ายด้วยสีแดงค่อนข้างสวยนะคะ คันนี้เป็นกุญแจรีโมท push start นะคะ ม่านบังแดดด้านบนนะก็ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยค่อนข้างสวยงามค่ะนะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำนะบอกเลยว่า Honda Jazz นะคะผลิตมาด้านในเนี่ยค่อนข้างสวยจริงๆนะคอนโซลด้านหน้าเนี่ยคือสวยงามจริงๆทรงสปอร์ตเลยนะคะ นี่เลยค่ะนะกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะระบบ central lock นะคะกระจกทั้ง4บานนะคะปรับไฟฟ้านะคะกระจกคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะ สวยงามนะคันนี้นะคะราคา 510,000 บาทเท่านั้นนะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นพรม 3D นะคะติดแล้วทั้งคันเรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะสวยงามเลยนะ เดี๋ยวพาชมนะเปิดด้านหลังให้ดูกันเลย ปึ๊บ นี่ค่ะนะบอกเลยนะว่า Honda Jazz เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่สามารถพับเบาะเนี่ยค่อนข้างเรียบเนียนจริงๆนะ หงายไปเลยค่ะปั้งนั่นไงนะฮะสวยจริงๆนะคันนี้นะบอกเลยว่าสามารถเอาที่นอนปิกนิกนะฮะใครสายแคมปิ้งสายเดินทางนะฮะมีลูกเด็กเด็กแดงนะเดินทางไกลๆเนี่ยเอาที่นอนปิกนิกนะคะผ้านวมปูปูเนี่ยนอนได้เลยนะเดินทางไกลสบายๆเลยนะคะ เป็นรถอีกหนึ่งคันเลยนะที่เป็นกระแสดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกี่ generation กี่ปีกี่พศนะคะเป็นรุ่นที่ ยอดฮิตมากๆนะ ฮิตจริงๆนะคันนี้รุ่นนี้นะคะนี่เลยนะรอยน็อตต่างๆนะคะไม่เคยถูกการแกะแงะไขชนไม่มีนะคะรับประกันเลยนะเป็นอีกหนึ่งคันเลยที่เป็น rare item ที่อยากแนะนำนะคะ ไฟท้าย LED นะคะบอกเลยว่า Honda Jazz นะคะมองไกลๆเนี่ยรู้เลยว่าเป็น Honda Jazz แน่นอนนะเพราะว่าไฟของเขานะคะเป็นรูปทรงเอกลักษณ์นะคะรูปตรงยาวมาอย่างนี้เลยนะคะเอกลักษณ์ของเขาเลยนะวิ่ง1 กิโลเห็นไฟท้ายเนี่ยรู้เลยว่าเป็น Honda Jazz นะ คิ้วโครเมียมด้านหลังนะเป็นโครเมียมแท้ขนาดใหญ่นะคะโครเมียมแท้นะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ นะคะ สวยจริงๆนะคันนี้นะคะสามารถจะเต็มฟรีดาวน์นะได้เป็น Honda Jazz นะคะ 1.5 V Plus นะคะปี 2018 รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงคุณลูกค้าสามารถมาลองขับได้เลยนะคะแล้วพร้อมกับเอาเลขรถตัวนี้นะคะเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะสามารถเช็คศูนย์ Honda ได้เลยทั่วประเทศนะลูกค้าสามารถรู้ที่มาที่ไปเลยนะของรถ Honda Jazz คันนี้นะคะว่าเป็นมายังไงนะคะเจ้าของเดิมคือใครเข้าศูนย์กี่ครั้งอะไรยังไงนะคะคุณลูกค้าเช็คได้เลยเพื่อความสบายใจนะคะสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจ Honda Jazz ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะหรือนะคะลิงก์ ID ไลน์ด้านล่างใต้คลิปนะคะในแคปชั่นก็มีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ